สวัสดีครับ วันนี้ผมชุณพินัยธรรมนะจะมาอ่านพินัยธรรมนะครับ ในฉบับ ปฐมฤกษ์นะครับ เล่มปฐมฤกษ์นะครับ เป็นเล่มแรกนะครับ ก็จะมาอ่านต่อให้ฟังจากคราวที่แล้วนะครับ หน้าที่123นะครับ การกราบพระเพื่อระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย กราบครั้งที่หนึ่งระลึกถึงพระปัญญาของพระพุทธเจ้า กราบครั้งที่สองระลึกถึงพระ ปริยสุทธิคุณ กราบครั้งที่สาม ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ หรือกราบครั้งที่หนึ่งระลึกถึงคุณพระพุทธ กราบครั้งที่สองระลึกถึงคุณพระธรรม กราบครั้งที่สามระลึกถึงคุณพระสงฆ์ คุณพระบิดามารดาและครูบาอาจารย์กราบเพื่อระลึก ไม่ใช่กราบเพื่อจำ ไม่ใช่กราบเพื่อขอ จำไว้นะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับ หน้า127นะครับหลวงปู่ท่านว่านะครับ สร้างสิ่งใหญ่โต เสนาหะใหญ่โต นี่ก็เป็นภาระของคนรุ่นหลัง ใหญ่โตมากปัญหามากภาระมาก เป็นเงาตามตัว เอาพอควรพอสมควร ให้ปฏิบัติกิจ พระศาสนา สร้างประโยชน์ได้ก็พอ สร้างแต่พอดี ก็เป็นภาระพอควร สร้างไม่รู้จักจบสิ้นแล้วเดือดร้อน ปัจจัยญาติโยมเรื่องเงินเรื่องทองนี่ ภาระกลายเป็นภาระญาติโยมไม่ควรทำ อนุโมทนาสาธุนะครับ หน้า129นะครับ เรื่องการพัฒนา เสนาสนะ ที่พระสงฆ์อาศัย จำพรรษา ก็พัฒนาแต่พอดี เสนาสนะก็เพียงกันแดดกันฝน ชำรุดทรุดโทรมก็ซ่อมแซม ทำกันแต่พอดีพอใช้ แข็งแรงแต่พอดี ไม่เอาใหญ่โตเกินพอดี ทำพอสมควร พอสะดวก ถ้าเกินสะดวก มันจะกลายเป็นสบาย คือทำใหญ่โตพอสบายมันก็ขี้เกียจ ที่อยู่อาศัยเกินความเป็นพระสงฆ์ เอาแต่พอดี พอสมควร พอควร มากไปมันน่าตำหนิ ไม่น่าดู ไม่น่าศรัทธา ไม่เจริญจิตเจริญใจ เอาพอสมควรพอ พระสังฆมนเถรปี 2516 อันนี้มีระบุด้วยนะครับ ว่าหลวงปู่เขียนไว้ปี 2516 นะครับ อีกบทหนึ่งนะครับ หน้า 131 นะครับ เป็นพระเป็นสงฆ์มัวไปยุ่งไปเกี่ยวไปแวะข้องกับเรื่องเงิน เรื่องปัจจัยก็เรียกว่าเสียเวลา เงินเงินทองทองนี้มันไม่เหมาะสมกับสงฆ์ ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวก็เกิดสนิมกินใจ ไม่เหมาะ ไม่ดีไม่สะอาดจำไว้นะครับ อนุโมทนาสาธุอีกหนึ่งบทนะครับหนึ่งบท อันนี้เป็นลายมือเป็นนี้เป็นลายฝ่ามือหลวงปู่นะครับ นะฮะ อีกหนึ่งบทนะครับ เธอทั้งหลายต้องรู้จักฝึก ฝึกอะไร ฝึกให้รู้เท่าทันเรื่องโลภโกรธหลง เมื่อใจมันจะโลภเราก็ต้องไม่โลภ เมื่อใจมันจะโกรธ เราก็ต้องไม่โกรธ เมื่อใจมันจะหลงเราก็ต้องไม่หลง คอยคุมไว้ ให้รู้ว่าโลภโกรธหลง มันทำให้ใจทุกข์ ในภายหลัง มันครอบงำ เมื่อเราเผลอไปโลภไปโกรธไปหลง สุดท้ายใจมันก็ทุกข์ โลภมากโลภน้อย โกรธมากโกรธน้อย หวงมากหวงน้อย ก็เกิดให้เกิด ทุกข์ทั้งนั้น ฉะนั้นต้องรู้เท่านั้น เท่าทัน ฝึกตน ฝึกจิต ฝึกใจ ให้รู้เท่าทัน โทษทั้งสามอย่างนี้คือ ความโลภ ความโกรธ ความหลง อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับสำหรับ การอ่านพินัยธรรมในคราววันนี้ผมจะลงไว้ที่ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ช่อง Facebook นะครับ อนุโมทนาสาธุ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ